ເອີ ເອົາ ເອົາແຕงมา
นี่เด้
นี่เป็นชุดอัน รีวิวชุดมึงดู
เออ
<laughs> ตัวนี้เป็นชุดอิหยัง ชุดไปดองชุดไปหยังมันวะ
ชุดนุ่งธรรมดากินเกียง
เออ เออ เป็นนำเจ้าใส่อันนี้มันหนักโพดตินี่
ฮะ
อันนี้ อันนี้แม่เจ้าเฮ็ดให้หวะ
โอ้เขียวบ่ไปบ่ไปพาอยู่รถ
บ่เสื่องเสื่อง
เออ
ไป
ชุดไปดอง เออ เฮ็ดคือนางแบบ ผู้สาวชาวป่า อยู่ดงอยู่ป่า ช้างเผือกในป่าแท้ๆเลยนี่เนาะ แม่นบ่โรจิ
แม่น
ที่สำคัญเพิ่นว่ายังบ่มีผู้บ่าวเทื่อว่าซั่นเด้อ หรือว่ามีแล้ว
ยัง
ยัง <laughs> เออ